สบายดีเด้อจ้าพี่น้องทุกคน ลงมาเบิ่งพ่อใหญ่ผงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไสนี่พ่อใหญ่ผงนี่ คือบ่มีคนอยู่เฮือนอยู่ซานบ่ หั่น ทอง ถ่านลาวเหลือบ่ทอง หมดแล้วถ่านน่ะ ไปทางใดหมดแล้วเนาะ มาเบิ่งขี้เด้อทอง ไปตัดไม้บ่เนาะ ได้ทอง เสียงลาวไปตัดไม้บ่เด้ พี่เสียงลาวทอง ลาวไปตัดไม้บ่ ฮะ เออ ลาวสิให้ไผแหละนะฮะ ได้เสียงลาวบ่น่ะ ทองค่ะ อันอยู่คนเดียวบักนั่นน่ะย้านบ่ทอง คันบ่มีคนอยู่แล้วนี่แหละพี่น้อง ฮะ แมวน้อยเฮา เด้ เออ แมว แมวมันได้กินข้าวอยู่นี่เด้ บาปมัน มันได้กินอยู่นี่ มันจังอยู่ ลาวบ่อยู่ได้ ลาวล็อกกุญแจนี่ เอ้า พ่อใหญ่ผงนี่ ไปทางใดเด้บัดนี้เนาะ เอาสบายดีนะแม่นางทอง
สบายดีจ้าป้าลุง
ห้อยไว้ให้ลาวโลดอะนะฮะ ได้ห้อยพุ้นแหละ เออ ลาวบ่เห็นลาวพี่น้องเอ้ย บ่มีคนอยู่ ลาวใส่กุญแจไว้ บ่แม่นลาวเข้าป่าบ่เนาะ ลาวไปตัดไม้ ไปตัดไม้ตัดตอกบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ เนาะทองเนาะ บ่เห็นคนใด รถจักรลาวได้สะทอง
พ่อเราไปเลย
บ่ ลาวบ่อยู่ลุงผงนะพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นนั่นบ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ทองให้เขาเบิ่งโมดนี่ นี่ เนาะ ฮะ นึ่งอยู่บ่ป้า กระติบข้าวแล้วเอาเย่งมาแล้ว นี่เด้ ของกินเราให้แมวนี่เด้ ปิ้งไก่พอหวานบ่ มันจักมื้อแล้วนี่ทอง
บ่จัก
ให้แมวซะนี่นะ
มันยังกินอยู่
เออ ปิ้งไก่พอหวานหั่นแหละ อันลงมาให้บาง เออ บี้ให้มันแน่ มันอยากได้หาแมวนั่น เออ หั่นเด้ หั่นเด้ พี่อีกแน่ โตนี้กะฮะ เด้ หั่นเด้ ให้แมวกินพี่น้อง ຊິມາຫົກໄດ້ຫົກດີຊະເນາະ ທອງເນາະ. ສະແດງວ່າລາວບໍ່ຢູ່ ລາວໄປທາງໃດເດ້? ລາວແປງຢູ່ບໍ່ທອງ ເຈົ້າວ່ານະ?
ຄືເກົ່າເບິດເລີຍ.
ເປັນຕາຢ້ານເນາະ ຄັນບໍ່ມີຄົນຢູ່ເນາະ. ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງນົກກະຈິບບໍ່? ລາວກະ ຂ້ອຍວ່າລາວຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ ເຮືອນບັກແນັດພຸ້ນ ຂ້ອຍວ່າເນາະ. ໄດ້ຍິນສຽງເພງຕັ້ງແຕ່ຫວ່າງບ່າຍພຸ້ນເດ້ທອງ.
ຈັກເຫັນໃຜລະຍ່າງແວບໆຢູ່ ຂ້ອຍເຫັນ.
ໃນໃສ?
ຜ່ານຕາຢູ່.
ໃນໃສແຫຼະ?
ເນຍ ຕອນເຮົາລົງມາຫັ້ນ ມີທາງລັດຫັ້ນເດ້ ໝ່ອງເຈົ້າອຽວເດ້.
ບໍ່ແມ່ນພໍ່ເຂົາບໍ່ຊະ?
ໝ່ອງດິນຊາຍຫັ້ນເດ້ ຂ້ອຍແວບໆ ຄືຄົນຍ່າງນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ເວົ້າເປັນຕາຢ້ານແທ້ນາງນີ້.
ກະອີ່ຫຼີ
ບໍ່ແມ່ນລາວບໍ່ແລະ?
ເສື້ອສີດຳດອກ.
ແມ່ນບໍ່?
ກໍບໍ່ຈັກຄືຈັກແມ່ນຫຼືຈັກບໍ່ແມ່ນແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ລົງມາ.
ບໍ່ຈື່ຮອດອັນພໍ່ຂອງເຈົ້າຂອງຊະບໍ່ຊະ? ເອົາ
ບໍ່ເຫັນຊັດປານໃດນະ.
ຂ້ອຍຄືບໍ່ເຫັນຊະ ຂ້ອຍກໍຂີ່ລົດມານຳເຈົ້າ.
ຂີ່ລົດເລີຍ ເຈົ້າຂີ່ໄວໆ.
ອັນຫວ່າງເຮົາລ້ຽວຢູ່ໃນສາຍດິນຊາຍນະ.
ໝ່ອງດິນຊາຍຫັ້ນເດ້.
ເອີ ໄດ້ຖ່ານລາວເດ້ ຖ່ານລາວເຫຼືອຢູ່ນີ້. ລາວຂຶ້ນເທິງບ້ານຂ້ອຍວ່າເນາະ ທອງເນາະ. ລາວຂຶ້ນໄປເທິງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິ່ງໂມດນະ. ໂອ້ຍ ລຸງພົງນີ້ເນາະ ນີ້ ລາວນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ໃນນີ້ ນີ້ ນີ້ ທອງ ລາວຫາກະຊິຂຶ້ນນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ ລາວນັ່ງຫຼິ້ນນັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວຫາກະຊິຂຶ້ນໄປ ຂ້ອຍວ່າເນາະ ທອງເນາະ. ເອົາເດ້ ຖ່ານເຫຼືອຫຼາຍບໍ່ນະ? ພໍ່ລາວໃຄແນ່ ຫຍິບເອົາຖ່ານເລີຍນີ້ເນາະ. ໝົດແລ້ວບໍ່ ຖ່ານຢູ່ໃນຫັ້ນນະ?
ໝົດແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ຂີ້ເຖົ້າ.
ເຫຼືອແຕ່ຂີ້ເຖົ້າບໍ່? ລາວໄປທາງໃດເດ້ເນາະບັດນີ້? ພັນໄມ້ພັນຕອກຢູ່ໃນປ່າໃນດົງບໍ່ເນາະ? ບາງເທື່ອກໍ ຮະ? ຄັນຊັ້ນລາວມາໂລດເນາະ ລາວເຫັນເຮົາມາເນາະ. ເອີ ແປກເດ້ລຸງພົງເດນີ້ ມື້ນີ້ແປກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຫັນ.
ຕັ້ງແຕ່ລາວເຂົ້າໄປບ້ານພັກ.
ຮະ?
ວ່າແປກ ຕອນລາວເຂົ້າໄປບ້ານພັກບໍ່ເຫັນລາວເລີຍເດ້.
ໃສ? ເອີ ຫັ້ນເດ້ ເຫັນແວບໆວ່າຫັ້ນເດ້ ລາວມາແຫຼະ. ເອົາ ໂອ້ຍ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງເອີຍ ມາແລ້ວ. ເອີ <laughs> ທອງເຫັນແວບໆ ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າເຫັນຜີ ຂ້ອຍຢ້ານໄດ໋. ແມ່ນເອົາໝາກແກ່ມັນມາກິນນະ ທອງນີ້ເດ້ ໝາກດຽວນີ້. ຫັ້ນເດ້ ພົວດຽວນີ້ ນີ້ ມັນແກ່ແລ້ວ ກອງລົງມາແລ້ວແຫຼະ.
เออ ซั่วขึ้นแล้วก็ แม่นหมากกระถินไง เออ เด้ แก่พอดีกินอยู่บ่ เออ เบิ่งฮะ โอ้ย อ่อนบ่หรือแก่ นี่ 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 หมากนี่ มันจะแก่พอก็ เออ เออ พอดีเนาะ มันแก่เนาะ มาจะใช้ลุงพง คิดว่านี้แหละใช่ดอก อ้าว ใครสิฮู้จักเนาะ
โดย
ถ่านผู้ใดน่ะ
ถ่านของเป็ด
อ๋อ ถ่านเป็ด มันลงมาเอาบ่ ใช่ เขาบอกเขาเฮ็ดคอกฮะ เขาคือบ่เฮ็ดคอก
คอกก็ถ้าตัดไม้ก็กองอยู่ ถ้าจะแบะออกมา เจ็บกระดูกคาง
มื้อนั้นเขาไปบ้านพักเขาไปเฮ็ดหยังจ้ะ ใช่ มันเฮือนห้องแถวเนาะ
แม่น ข้อยเข้าข้อยเอิ้นแต่อีแก้วอะนะ
เขาบอกว่าเจ้าไปอาละวาดนะ
แกไปเอาถ่านเด้อบอก อย่างนั้นเนาะ
บ่จักแล้วก็เจ้าว่าเจ้าอาละวาด
ลายบานของเขา เว้าเลยเว้า
เว้าผีบ้าเนาะ
เออ เว้าที่สุภาพเขาเว้า
คนน้อยว่าไปเอาเราแน่ เราไปมาอาละวาดห้องแถวแล้ว พอดีเขาย่างออก เขาออกเมือก่อน
เดี๋ยวเว้าเลยเว้า เว้าสุบสี่สุบห้าใช่ เว้าแล้วมันเป็น
เมาบ่จ้ะมื้อนั้นฮะ
เขาบ่ได้เมา เขาบ่ได้กิน
สิบ่เมาที่ก็จนซีเขาจะว่า
เฮ้ย มึงค่อยออกมา
เขาถ่ายคลิปไว้อยู่ได
มึงค่อยออกมาพี่ แล้วลาวลงมาบอกเขาเลย
ไผ
วันลงมาบอก
เออ บอกมาให้เขา เขาค่อยก็บ่กล้าเฮ็ดมาอีก
เขาหาย
เออ บ่แม่นดอก ค่อยหายเขาอยู่ เขาเลยเว้ากับ
เออ
บ่เป็นตาเอาจะดีว่ะ
เออ เขาเว้าให้เจ้าได้แถวนั้นนะ
อย่าเว้าเลยเว้า เว้า
คันจะขายถ่านเลย ขายให้เฮาโลด เฮายังบอก บ่ต้องไปบอก บอกเฮาโลดถ่านนะ
ย่าบัดนี้
เออ บอกเฮาโลด
ไอติมบอกจะไปย่างกายไปทางอันโรงงานเก่า
เออ เราย่างออกไปทางนั้น
ไปพุ้น
ถ่านบักเป็ด เฮ็ดได้นี่นะ ไม้เก่าๆ ตอก ตอกใส่ละแล้วนะ
มันไกล มันไกลเงินนี่ไง เงินเจ้าขายถ่านให้ความ เจ้าเอาถ่านความอะไรก็เขาเอากลางคืนนั่นโลด
ไผเอาเงินนะ
แล้วเขาลักเอา เขาก็บ่จัก
เงินอะไรเสีย
เออ
อ้าว มันสิเสีย เจ้าไปไว้อยู่อันอยู่ไสเจ้า
โอ้ย เขาเมา เมาเหล้าถึงฉลังแล้วล่ะ เขานอน นอนมาเขาไปปิดประตูนี่
เออ
แล้วเห็นนี่คน
คือว่าเห็นเจ้าปันเงินกับบ่เน็ตอยู่ 50,000 เห็นได้ ข้อยยังได้ยิน
ไผเว้า
ข้อยได้ยินเจ้าอันกินเหล้ามื้อนะคะ
บ่แม่น
ยังสิบ่แม่น เฮายังเห็นเจ้าพอนอยู่
เออ
ແລ້ວກິນເຫຼົ້າ ກິນເຫຼົ້ານຳເຂົານັ້ນ.
ກິນເຫຼົ້າເຈົ້າ
ໂຊນລີ້ໄຜ ຂ້ອຍໄປໂຊນ ຂ້ອຍໄປຈົກ ຂ້ອຍໄປຫຼິ້ນເງິນນີ້ມື້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາເງິນໄປນຳ.
ຂ້ອຍຈະຈົກ ຂ້ອຍຈະຈົກຖົງຢູ່ ນັ່ງກິນເຂົ້າຈີ່ກັບແມ່ນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍວ່າ
ບໍ່ ເຮັດຄອກເກົ່ານີ້ກໍໄດ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ຄອກເກົ່າມັນໄກ
ແລ້ວຊິເຮັດຢູ່ນີ້ກໍຂ້ຽວເຮັດແຫຼະ.
ເອີ ມັນໄກແລ້ວແຫຼະ ບັດນີ້ມັນ
ຊິເຮັດວັນໃດໃຫ້
ບໍ່ເຫັນເຮົາຂັງໄກ່ໄວ້.
ແມ່ນໆໆ
ຢູ່ຜູ້ດຽວຫັ້ນນະ
ເນາະ.
ເອີ
ຢ້ານມັນເສຍເນາະ.
ເອີ ເຮົາມາຢູ່ໄກພະໄຄແລ້ວມັນ ອັນນັ້ນແດ່ຫັ້ນນະ.
ເຮັດຢູ່ໝໍ້ເຮືອນເຮົານີ້.
ເອີ
ໃຫ້ກົກເສົານີ້ ໄປ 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 ເຮົາຊິບອກມາ.
ບ່ອນເກົ່າມັນ
ບ່ອນເກົ່າມັນນະ ເຮັດບໍ່ໃຫຍ່ມັນຫຼາຍກໍໄດ້ນະ ລຸງພົງເອີຍ.
ໃຫຍ່ແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້ ເຈົ້າຊິໄຫວບໍ່? ເຫຼັກຕະປູຄ້ອນຕີຫຍັງມີບໍ່? ເອົາເຫຼັກມັດໆບໍ່? ເອົາເຫຼັກລວດມັດບໍ່?
ເອົາເຫຼັກເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ເຫຼັກລວດເນາະ ເຫຼັກລວດອັນນັ້ນຢູ່ ເຮົາມີຢູ່ ເຮົາຊິແບ່ງເອົາມາໃຫ້ ເຫຼັກລວດນະ. ມື້ອື່ນນະຂຸດບໍ່? ຂຸດເດີ ຂຸດ ເອີ
ຍັງຫາດັງມັນ
ເດ້ ລາວຊິເບິ່ງໝ່ອງເຮັດຄອກໄກ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ນີ້ ຂຸດນີ້ ໃສ່ຝາ ຝາໄມ້ເຮເອົາກໍໄດ້.
ບໍ່ ເອີ ໃສ່ຝາຫຍັງແຫຼະ?
ຝາໄມ້ເຮ
ສັງກະສີຮ້າງຫັ້ນນະ ສັງກະສີຂາດຊື່ໆນະ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດໃຫຍ່ພໍພິລຶກ ເຮັດພໍມັນຫຼົບຝົນຫຼົບແດດໄດ້ຊື່ໆນະ.
ເອີ
ຊິເຮັດໄຫວບໍ່ນີ້? ນີ້ເດ້ ລາວຕັດໄມ້ມາເຮັດແຫຼະ ລາວກໍຄົນດຽວແນະ
ດຽວແລ້ວມັນບໍ່ຢາກ ແລ້ວກໍຍັງມັນທັນມາກ່ອນ.
ເຂົາບັກເປັດບັກເປິດມາກໍບອກເຂົາເຮັດຊ່ອຍເຈົ້າບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຜູ້ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍຢູ່ນຳກັນ ຂາເຫຼົ້າຂາເບຍ.
ເຂົາມາກາງເວັນ.
ເອີ
ແມ່ນເຂົາມາກາງເວັນ ເຂົາມາກາງຄືນ.
ກາງຄືນຂຸດບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໃຜຈະໄປເຮັດກາງຄືນ?
ຂຸດກາງຄືນ ຂ້ອຍມັກຕອນກາງຄືນ.
ເຮັດນີ້ກໍຄ່ຳກາງຄືນ ຊິເປັນວ່າ ແຕ່ມື້ພໍ
ຕຳໝາກແຕງເດີ ຕຳໝາກແຕງເຮົາເອົາມາໃຫ້ກິນນະ.
ເອີ ມື້ລະລົງມາລະ ບໍ່
ກິນກັບຕຳໝາກແຕງຫັ້ນນະ ເໝັນປາກ.
ບໍ່ໄດ້ເໝັນປາກ ເຈັບຟັນນະ. ບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ຊິຂຸດວັນໃດນີ້ໄປ ເອົາ ເວົ້າເລີຍ.
ນີ້
ຢູ່ຊື່ໆ ດຽວນີ້ກໍຂຸດເລີຍໂລດແຫຼະ.
ເອີ ຈະໄດ້ດັງມັນ ມັນຈະແຕະດັງມັນພຸ້ນ.
ຂຸດຕັ້ງໄວ້ຖ້າເສົາກໍ
ຂຸດນີ້ ແຕະເອົາຕົວເກົ່າມັນແລ້ວ ຢ່າງເກົ່າມັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ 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 ນັ້ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ດອກ
ບໍ່ຕ້ອງເຮັດໃຫຍ່ຫຼາຍດອກ.
ນີ້ແລ້ວນີ້ ເຂດມັນນີ້ນະ. ເຂດມັນຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ເຮັດໃຫຍ່ຫຼາຍບໍ່ໄດ້.
ມັນ ເຮົາບໍ່ມີເຄື່ອງມື.
ເອີ ບໍ່ມີເຄື່ອງມື.
ລາວບໍ່ມີເຄື່ອງມືພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດພໍມັນງາມ ພໍມັນໄກ່ຢູ່ໄດ້ຢານະ.
ນີ້ໄກ່ກໍສອງໂຕເລີຍ ໄກ່ຮະ ມັນນອນໃສຈະໄກ່ຮະ ສອງໂຕນະ.
ໄດ້ພຸ້ນ.
ไก่นอนอยู่ในเฮือนเนาะ
เออ นอนแจมันแหละ
ย่านมันเสียเนาะ
เออ ถ้าบ่เฮ็ดในนั้นพัดบ่ได้ มันอยู่ไกล อยู่ไกลพัด ปั๊บเดินมืดเด้บัด
คันได้คอกก็โอเคแล้วเนาะ
เออ ได้คอกเอาลงมาขังอยู่
เที่ยวเฮ็ดเด้อ สะดุ้งพงเด้อ
ไว้จะดอกเฮ็ดก็บ่ปัญหา
มีหมากอยู่ อันนี้จะเคย
แล้วบ่สองมื้อ
เออ วางนี่แหละ
จะเคยกินบ่
สองมื้อแล้วเนาะ
เออ ยากจัง
เอาสิเอาเป็ด เอาไก่ เอาห้ำมาให้ เกลือมันโลดเจ้ากับมันน่ะ
เกลือ
มันใหญ่แล้วก็ฆ่ากิน ขายเอาเงินเนาะ
ขายเอาเงิน อดบ่ได้
เอาให้มันออกแม่ไผ่ลูกนำ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็จนบ่มีเอาเงินซื้อยาสูบก่อน อยู่ คนเสียแต่เมื่อกลางคืนนั่นก็แล้วเลย หมดเลย
มันเสียหรือไปซื้อเหล้ากิน
บ่ เขาไปซื้อไปจังแล้ว เขาไปจกของเงินเขานะ
เขาเลี้ยงเจ้าบ่
เออ มึงเน็ตแน่เลยมันซื้อ สบายดีพี่น้อง
เว้าก็จนเมื่อยเนาะ จังสบายดี เฮ็ดเด้อ ขุดเลยเด้อ
เออ
เริ่มขุดเลยโลดเฮ็ด
เออ
เฮ็ดโลด ปลาทองเฮาเมือบัดนี้เฮาสิเมือแล้วได้ เฮาพาวขึ้นไปเฮือนแม่เฮาก่อน
เออ
หมากหยังน่ะทอง หมากลำเกี้ยงบ่แม่นบ่
หมากม่วง มึงไปกิน เฮากินในหมากม่วงโห
มะม่วงหิมพานต์นะ
เออ
อันนี้บ่มะม่วง
ต้นใหญ่ ว่าก็ยังบ่ว่า
พรเด้สะ เราไปไส
ยังใช่แล้ว ทำยังบ่แล้ว
เวียกมันยังบ่แล้ว
ยังเฮ็ดทานเขาอยู่
แน่ อันนี้ก็งัวมากินหมดเลยนี่แบ้ ปลาทองเฮาบัดนี้ เออ ถ้าหมักแตงคุยกับเขาโลด
ถ้าเอาเพชรจะแบกกินหมดแล้ว
เมือก่อนเด้อลุงพงษ์บัดนี้ ไปเมือ เฮ็ดเด้อลุงพงษ์เด้อ อย่าสู่เว้ายากหลายเด้อ เว้ายากอีหลี บอกแต่ดนๆ แหละ เป็นเดือนแหละ เป็นอาทิตย์แหละ ลาไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่